เดวิดทำงานเป็นหมอนวดที่ไมอามี่ และพยายามหาเลี้ยงชีพด้วยการขายชุดเครื่องนอนคุณภาพสูง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เขามีแฟนสาวชื่ออิส ซึ่งกำลังตั้งครรภ์ ชีวิตของเดวิดเปลี่ยนไป เมื่อเขาบังเอิญเจอเพื่อนเก่าสมัยมัธยม คือเอฟราอิม เอฟราอิมกลับมาไมอามี่หลังจากหายไปนาน และเปิดเผยว่าเขาทำธุรกิจค้าอาวุธ โดยใช้ประโยชน์จากนโยบายของเพนตากอนที่เปิดโอกาสให้บริษัทขนาดเล็ก สามารถประมูลสัญญาทางทหารของสหรัฐได้ ผ่านเว็บไซต์สาธารณะ เอฟราอิมชักชวนเดวิดให้มาร่วมงานในบริษัทของเขา เอ อี วาย เดวิดลังเลในตอนแรก แต่เมื่ออิสตั้งท้อง และเขาต้องการหาเงินมาสร้างครอบครัวอย่างมั่นคง เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วม เอ อี วาย เริ่มจากการประมูลสัญญาย่อยๆ ที่บริษัทใหญ่ไม่สนใจ พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วยการทำงานหนักและช่องโหว่ คือการหาซัพพลายเออร์ราคาถูกกว่าที่บริษัทอื่นหาได้ ทำให้ เอ อี วาย เติบโตอย่างรวดเร็ว เดวิดเริ่มโกหกอิสเกี่ยวกับลักษณะงานที่แท้จริง โดยอ้างว่าเขาทำงานขายเครื่องนอนให้บริษัททหาร
เอ อี วาย ชนะสัญญามูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดหาปืนพกบาเรต้าให้แก่กองทัพอิรัก แต่เกิดปัญหาเมื่ออิตาลี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเดิม ปฏิเสธการส่งปืนไปยังอิรัก เอฟราอิมและเดวิดจึงต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหา พวกเขาจะไปซื้อปืนพกจากคลังสินค้าที่ถูกทิ้งไว้ในประเทศจอร์แดน แล้วขับรถขนปืนข้ามพรมแดนเข้าสู่อิรักด้วยตัวเอง การเดินทางเต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาต้องจ่ายเงินให้กับคนกลางที่น่าสงสัย และเกือบถูกสังหารในเขตที่เรียกว่าสามเหลี่ยมแห่งความตายในอิรัก แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำภารกิจสำเร็จ และได้รับเงินก้อนแรกมหาศาล อิสเริ่มสงสัยในตัวเดวิดมากขึ้น เมื่อเขาต้องเดินทางบ่อยครั้ง และดูเครียดตลอดเวลา หลังจากนั้นไม่นาน ความสำเร็จครั้งใหญ่ที่สุดของ เอ อี วาย คือการชนะสัญญาจัดหาอาวุธ และกระสุนมูลค่า สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับกองทัพอัฟกานิสถาน สัญญานี้เป็นเหยื่อล่อ ที่บริษัทใหญ่ ๆ คิดว่า เอ อี วาย ไม่มีทางทำได้สำเร็จ แต่ เอ อี วาย กลับทำได้ โดยแหล่งกระสุนหลักของพวกเขา คือสต็อกกระสุนปืนเก่าของคอมมิวนิสต์จากประเทศแอลเบเนีย เพื่อจัดการกับสัญญามูลค่ามหาศาลนี้ เอฟราอิมจึงติดต่อขอความช่วยเหลือจากเฮนรี่พ่อค้าอาวุธในตำนานที่ถูกรัฐบาลสหรัฐขึ้นบัญชีดำ เฮนรี่ทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเข้าถึงกระสุนจากแอลเบเนีย และช่วยดูแลการขนส่ง แต่มีข้อแม้คือชื่อของเขาจะต้องถูกซ่อนไว้ทุกวิถีทางไม่ให้เกี่ยวข้องกับสัญญา เมื่อเดวิดเดินทางไปแอลเบเนียเพื่อตรวจสอบกระสุน เขาก็พบปัญหาใหญ่ กระสุนส่วนใหญ่เป็นของจีน สัญญาของเพนตากอนมีข้อห้ามชัดเจนในการใช้กระสุนจากประเทศจีน เนื่องจากสหรัฐมีนโยบายคว่ำบาตร เพื่อซ่อนที่มาของกระสุน เอฟราอิมตัดสินใจจ่ายเงินให้คนงานแอลเบเนีย แกะกระสุนหลายล้านนัดออกจากลังเดิมของจีน และบรรจุใหม่ในลังกระดาษธรรมดา
เอฟราอิมพยายามตัดเฮนรี่ออกจากส่วนแบ่ง โดยการไม่ยอมจ่ายเงินค่าบริการทั้งหมดให้เขา นอกจากนี้ เอฟราอิมยังโกงเงินส่วนแบ่งของเดวิดเองด้วย อิสรู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับธุรกิจค้าอาวุธของเดวิด เมื่อเธอเจออีเมลจากเฮนรี่ และตัดสินใจพาตัวลูกสาวของพวกเขาออกจากบ้านไป เมื่อเฮนรี่รู้ว่าเอฟราอิมพยายามโกงเงินส่วนแบ่งของเขา และการกระทำของเอฟราอิมกำลังจะทำให้พวกเขาทุกคนถูกเปิดโปง เขาจึงวางแผนล้างแค้น เอฟราอิมไม่ยอมจ่ายเงินให้กับบริษัทที่ทำหน้าที่บรรจุกระสุนในแอลเบเนียทำให้คนงานเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดต่อสาธารณะ ข่าวการโกงสัญญาของ เอ อี วาย กลายเป็นข่าวใหญ่บนหน้าหนังสือพิมพ์ The New York Times และ The Rolling Stone ทำให้รัฐบาลสหรัฐเข้ามาสอบสวนทันที รัฐบาลสหรัฐยกเลิกสัญญา สามร้อย ล้านดอลลาร์ และเริ่มดำเนินคดีกับ เอ อี วาย
เดวิดและเอฟราอิมถูกจับกลุ่ม เอฟราอิมยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่หลักฐานที่เดวิดเก็บไว้ และคำให้การของเดวิดเองทำให้เอฟราอิมถูกศาลตัดสินจำคุก สี่ ปี เดวิดตัดสินใจสารภาพผิด และให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในคดีของเอฟราอิม เดวิดถูกตัดสินให้อยู่แต่ในบ้าน เจ็ด เดือน หลังจากเดวิดพ้นโทษ เขากลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เขาได้รับการติดต่อจากเฮนรี่อีกครั้ง เฮนรี่เข้าพบเดวิดและนำกระเป๋าเอกสารที่เต็มไปด้วยเงินสดมาให้ อ้างว่าเป็นส่วนแบ่งที่เหลือจากสัญญาแอลเบเนีย เฮนรี่เผยเป็นนัยว่าเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคนขับรถชาวแอลบานีคนหนึ่ง โดยพูดว่า รับไปซะ แล้วอย่าถามอะไรอีก ภาพยนตร์จบลงด้วยใบหน้าของเดวิดที่มองดูกระเป๋าเงิน เขาต้องเลือกระหว่างการรับเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมาย จากคนที่อันตรายที่สุดที่เขารู้จัก เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือเดินจากไปอย่างบริสุทธิ์